สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผม วันนี้จารย์สุขจะมาดูสาเหตุที่ทำให้ก๊อกอ่างล้างมือหรือก๊อกน้ำของเรามีน้ำไหลเบานะครับผมเดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันเลยน้ำไหลเบาเรามาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับผม นี่ไหลประมาณนี้ทุกท่านนะไหล ถือว่าเบานะครับนี่ถือว่าเบาเบามากนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงก็คือก๊อกแบบนี้นะครับมันจะมี ไอ้ตะข่ายตรงนี้นะครับที่เอาไว้ดักฝุ่นดักพวกเศษวัสดุต่างๆนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขจะไปหมุนตัวนี้ออกนะครับผม เดี๋ยวไปหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับทุกท่าน นะครับทุกท่าน ลองนะนี่ครับผม สาเหตุเลยนะเดี๋ยวดูข้างนอกก็ได้ครับผมนี่จะมีพวก เศษ ปูนเศษดินเศษวัสดุต่างๆนะครับที่มีการตัดมีอะไรนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับไปอุดตัน แต่ขออนุญาต ล้างออกก่อนนี่ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยน้ำของเราก็จะพุ่งแรงนะครับผมเนี่ย อาจารย์สุขล้างก่อนนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม ล้างทำความสะอาดเอาเศษดินออกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะประกอบคืนนะครับทุกท่าน นี่ครับ โอเคครับก็ถือว่าผ่านครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ